มานะฮะวันนี้มา ไม่ใกล้ไม่ไกลครับมาดูรถตักครับอยู่ที่บ้านบ่อเองนะฮะอันนี้ใกล้ๆบ้านบ่อใกล้ๆบ้านร้านใกล้ๆร้านเลย นะฮะ10 กว่าโล นะฮะเราซื้อมา ยังไม่ถึง3 เดือนเลยขับยังไม่เป็นเลยนะฮะขับยังไม่ได้ตักสักทีเลยนะฮะ จะขายออกแล้วนะฮะยอมขาดทุนเป็นแสนเกือบแสนละนะฮะ เขาว่ามันไม่เหมาะกับงานนะฮะมันใหญ่เกินนะฮะ เขาก็เลย จะขายครับ ขายออก ไหนอะแกจะมาทำเป็น ที่ หล่อเสา ปูน ก็เดี๋ยวถ้าระบบมัน โอเคก็ขับกลับเลยครับ ไม่ไกล นะแต่จะขับกลับถึงไหม นะประมาณ10 กว่าโล นะฮะ10หน่อยๆ10 กว่าร้อย11 12 โล โอ้จะมาทำธุรกิจ หล่อท่อปะหล่อเสา โอ้สิมาเฮ็ดใหม่บ่ครับ สิมาเฮ็ดหล่อเสาใหม่ เฮ็ดธุรกิจหล่อเสาวะเถอะ โอ้ โอ้แบบอยู่หั่นบักหลายแบบท่อแบบหยังไหม
ใช่ครับ
เนี่ยผมตัดเส้นเล็กทิ่มเลยของบักแกน เนี่ยอยู่บ้านบ่อไหม เกียงศักดิ์ค้าไม้ไหม
โอ้นี่
อือ
เอามาเหมาของเพิ่นบ่
โว้ยเหมาหลายปีแล้วแต่ก่อนโควิดพอ
หอยบ่มัน สิบ่3 ปี
แม่นครับ
ประมาณนี้เนาะ
โอ้ย JH30 นี่ แขนมัน ทำไมเป็นแบบนี้ มันแตกปะเนี่ย ต่อมันทำแขนมาใหม่มั้งเนี่ย เพราะว่ารุ่นนี้ไม่ค่อย อันนี้ก็เปลี่ยนมาใหม่กึ่งมาใหม่กึ่งกระบอกมาใหม่ ตักคิวเดียวครับอยู่ที่ร้านก็ ยังขายไม่ออกเลยมาซื้อคันใหม่ละอันนี้มีเยิ้มหน่อย ยางสวย6 เส้นเลยเอ้ย4 เส้นเลย ตอนนี้เปลี่ยนเครื่องมาแล้วมั้ง เป็นเครื่องยนต์6 สูบ เป็นบัตร หรือมันเป็นรุ่นนี้ เดี๋ยวลองระบบ เอ๊ะทำไมมันดากดอมๆวะ รุ่นไหนเนี่ยฮะ มันรุ่นไหนเนี่ยใช่ JH30 มั้ยเนี่ย แต่ข้างเขาเขียน JH30 นะ เนี่ย ฮ่องกงฮ่องกงไม่ใช่นะ โอ้โหน้ำมันมี น้ำเครื่องมีครับ แต่เขา ลูกค้าเขาวิ่งไปขายให้นะ วิ่งไปบอกนะ ใช่ JH30 ไหมเนี่ยรุ่นนี้ โอ้ใช่อยู่ครับเนี่ย JH30 ครับ แต่มันรุ่นแบบไหน โอ้ระบบไฮดรอลิก ซึมอยู่ครับ เดี๋ยวมาลองระบบกันก่อน
เพราะสตาร์ทกับที่รถได้แต่ว่ามัน
ยางหลังนี่มันจะเตี้ยโหลดเตี้ยหน่อย นะฮะเหมือน เนี่ยขอบ24 13 1,300ยาง1,300ขอบ24นะฮะแต่ตัวนี้มัน ข้างหน้าเนี่ยมัน ขอบ24แต่ยาง14ยางจะใหญ่ ข้างหน้าใช้เป็นยาง หล่อดอกมา ก็มันเส้น มันหล่อหน้าให้หน้าสูง ยางตัวนี้ ไม่เหมาะกับงานครับ ใหญ่ บุงกี่ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ใช้งานได้อยู่นี่ บุงกี่1คิว
นี่มัน
ฮะ
ตอนนี้นะ
ย่างมึงอะไร ยากบ่ขึ้นบ่
ครับมันต้องเลยว่า
ฮะ
ต้องเลยว่า
รอน้ำมันอันไหน
นี่ละ
อ๋อน้ำมันมันไหลกลับบ่
ครับ
เราต้องเทน้ำมันเข้าห้างก่อน น้ำมันเครื่องนะ ฮะ ไม่สู้ได้เนาะบ้านนี้ เจ้าของรถเขาบอกนะ
ว่าแล้ว
เจ้าคิดว่า บ่
เฮ็ดหลายเที่ยอยู่
โอ้ ควันมันสิบ่ขาวบ่ สูตรใดเนาะบ่เคยเห็นนะมันนี่ มีบ่นาย
นี่
หลายบ่
ก็สตาร์ทได้
ไหว
ประมาณขอมือนึง
คอมือหนึง
มานี่ น่าจะฮอดบ้านนี่แหละครับ
โอ้ยบ่ฮอดเลย
บ่ฮอดบ้านแต่ฮอดขอนแก่น
จ้างมาเอา เบิ่งสูตรนี้ก่อนนะสูตรแต่โอ้ เอาน้ำมันเครื่องล่อแรงดูดกัน ขึ้นเลย น้ำมันไหลซึมเนี่ยมันมีหลายสาเหตุ น่าจะสายรั่วหรือกาว พวกกาวไม่แน่นพวกนี้
เสียงน้ำมัน
นะฮะ บางทีก็สายรั่ว เอา
เอาลองสตาร์ทมึงกันนะ
เอาลองมั้งนะ เจ้าไหมเราลองสตาร์ทเลย
ผมบอก
แอนอันนี้ชั่วโมงมันเสียแล้วนะครับ
มันเครื่องเลย หลายเลย
เบิ่งได้ไหม
มันก็เป็นเจ็บๆอยู่
ยางหน้ามันไง
ยางน้ำสูง
เออ เบิ่งแล้ว
แต่แบตเตอรี่ไฟเด้อ
เผาหัวก่อน
ขึ้นเขาอยู่บ่ฮะ
เผาครับ
เนี่ย
ครับ รุ่นแรกแหกมัน TX Bus ด้วยนะตัวนี้ 165 แรง
สตาร์ทเที่ยวบ่เผาดิ
บ่แสดงว่าเครื่องมันดี ปกติดึงวาล์วบ่ได้ถ้าแบตบ่หลายก็ดึงวาล์วถ้าแบตหลายก็บ่ต้องดึงก็ได้ รุ่นนี้ โอ้ ควันมันจะขาวนิดนึงนะครับ เนาะเดี๋ยวผมดู ระบบ ให้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีหนึง